คุณมันก็แค่แม่บ้าน คุณจะไปเข้าใจอะไร งานการก็ไม่ทำ หน้าตาก็ไม่สวย สมองก็ไม่มี ทำอะไรเป็นบ้าง นอกจากทำให้ผมขายขี้หน้าเนี่ย
งานการแกก็ไม่ได้ทำดูแลลูกแค่นี้ก็ดูแลไม่ดี
เลอะหมดเลย เดี๋ยวผมเช็ดให้ นี่คุณทำบ้าอะไร ไม่อายคนอื่นเขาหรือไง
คุณมากกว่ามั้งที่หน้าไม่อาย พาผู้หญิงคนอื่นมาเดทแบบเนี้ย
คุณมันก็แค่แม่บ้าน คุณจะไปเข้าใจอะไร งานการก็ไม่ทำ คุณรู้ไหมว่าอะไรคือการเข้าสังคม หน้าตาก็ไม่สวย สมองก็ไม่มี ทำอะไรเป็นบ้าง ฮะ นอกจากทำให้ผมขายขี้หน้าเนี่ย
ฉันนอนดึกตื่นเช้าทุกวัน เพื่อดูแลบ้านดูแลครอบครัวของเรา ทำไมฉันถึงไปทำให้คุณขายหน้าล่ะ
ผมว่าการเป็นแม่บ้านของคุณมันจะสบายเกินไปใช่ไหม ถ้ามีมือมีตีน ก็ออกไปหางานทำ ไม่ใช่วันๆเอาแต่มาหาเรื่องผม
เป็นเพราะฉันไม่ทำงานเหรอ
คุณสมบัติของคุณตรงตามที่บริษัทเราต้องการ แล้วคุณสามารถทำ โอ ที ได้ไหม
ไม่ได้จริงๆค่ะ ฉันต้องรับส่งลูก
ถ้าอย่างนั้นบริษัทเราคงรับคุณเข้าทำงานไม่ได้
คุณช่วยพิจารณาอีกสักครั้งได้ไหมคะ ฉันได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะคะ รับรองว่าจะไม่ทำให้คุณผิดหวังค่ะ
เสียใจด้วยนะครับ เชิญครับ
แม่คะ หนูรู้สึกว่าหนูไม่สบายค่ะ
เป็นเด็กดีนะลูก แม่ก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกัน
ทำไมลูกไม่สบายอีกแล้ว นี่คุณเป็นแม่ภาษาอะไร
ใช่ งานการแกก็ไม่ได้ทำดูแลลูกแค่นี้ก็ดูแลไม่ดี
ไม่ได้เรื่อง
พี่สะใภ้ทำกับข้าวอร่อยจริงๆเลยนะคะ
โอ้ย ก็ทำเป็นแค่กับข้าวนี่แหละ อย่างอื่นทำไม่เป็นเลยสักอย่าง ไม่เหมือนน้องไม้ทั้งสวยแล้วก็ทั้งเก่ง
พี่ท็อปอย่าพูดแบบนี้สิ เดี๋ยวพี่สะใภ้ได้ยินเข้าจะน้อยใจเอา
น้อยใจก็เรื่องของมันสิ วันๆไม่ทำอะไร นอกจากเลี้ยงลูกแล้วทำอะไรอย่างอื่นเป็นอีก ถ้าเก่งได้สักครึ่งหนึ่งของน้องไม้ก็คงดี
เป็นแม่บ้านก็เป็นแบบนี้แหละพี่ท็อป มันก็เป็นงานเหมือนกัน
งานอะไรกัน สบายจะตาย ทุกอย่างต้องพึ่งพี่ชายแกหาเลี้ยงทั้งหมด ยังจะมาบอกว่าทำงาน
กับข้าวเสร็จหรือยัง
เร็วๆ
ทำไมฉันถึงไม่ทำงานน่ะหรอ ก็เพราะว่าลูกเลิกเรียนแล้วไม่มีคนไปรับ วันหยุดก็ไม่มีคนเลี้ยง ลูกป่วยก็ไม่มีคนคอยดูแล ถ้ามีงานที่เริ่มสิบโมงเลิกสี่โมงเย็นหยุดทุกเสาร์อาทิตย์แล้วฉันสามารถลางานไปตอนไหนก็ได้แบบนั้นฉันจะไปทำ ในสายตาคนอื่น อาจจะมองว่าฉันทำตัวว่าง วันๆไม่ทำอะไร ไม่โดนแดดไม่โดนฝน เป็นคนที่มีความสุขที่สุด งานก็ไม่ต้องทำ ลูกก็เลี้ยงไม่เป็น เงินก็หาไม่เป็น หน้าตายิ่งอยู่ยิ่งโทรมนิสัยยิ่งอยู่ยิ่งแย่ ฉันเสียความเป็นตัวเองไปหมดแล้ว ลูกป่วยก็เป็นความผิดของฉัน ลูกเกรดไม่ดีก็เป็นความผิดของฉัน คุณกินอาหารแล้วมันไม่อร่อยก็เป็นความผิดของฉัน เสื้อผ้าซักไม่สะอาดก็เป็นความผิดของฉัน ฉันก็รู้สึกว่าตัวเองผิดเหมือนกัน ฉันคิดผิดที่เลือกมาเป็นแม่บ้าน ฉันผิดเอง
ผม
ความเหนื่อยใจของคนเป็นแม่บ้าน ไม่มีคนเข้าใจหรอก ต่อให้คุณทำดีแค่ไหน คนอื่นก็ยังคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำ
อ้าว พี่ปีใหม่ กลับมาทำงานแล้วเหรอคะ ไม่เป็นคุณหญิงแล้วเหรอ
คุณหญิงอะไรกัน เป็นแม่บ้านน่ะสิไม่ว่า
ว่าแต่หน้าพี่ดูดีขึ้นนะคะ หลังแต่งงานแล้วทำไมหน้ายังดูดีขนาดนี้ล่ะ
พี่แค่ดูแลตัวเองนิดหน่อย
ปีใหม่ ผมผิดไปแล้ว คุณกลับไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกเหมือนเดิมได้ไหม ตั้งแต่คุณออกมาทำงาน ผมแทบจะไม่ได้กินข้าวเลย ลูกผมก็เลี้ยงไม่เป็น ตอนนี้ที่บ้านวุ่นวายไปหมดแล้ว
ตอนนี้ฉันทำทุกอย่างเพื่อบ้านเพื่อลูก ทำไมตอนนั้นคุณไม่เห็นว่าฉันสำคัญบ้างล่ะ
ก็ตอนนั้นผมยังคิดไม่
คุณต้องการผู้หญิงที่ดีที่สวยที่หาเงินเป็นไม่ใช่หรอ ตอนนี้ฉันก็เป็นตามที่คุณต้องการแล้วนี่ แต่ทำไมดูคุณไม่มีความสุขเลยล่ะ
ก่อนหน้านี้มันเป็นความผิดของผมเอง ผมไม่รู้ว่าการเป็นแม่บ้าน มันจะลำบากขนาดนี้ ผมขอร้องนะปีใหม่ คุณลาออกจากงาน แล้วไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกเหมือนเดิมได้ไหมนะ นะ
ที่ฉันออกมาทำงานไม่ใช่เพราะเงิน แต่สิ่งที่ฉันต้องการคือเกียรติและศักดิ์ศรีของผู้หญิง เรื่องแบบนี้ฉันเข้าใจ แต่ผู้ชายอย่างคุณอ่ะ ไม่มีวันเข้าใจหรอก ดูคลิปพวกเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ